อยากประมูลกรมบังคับคดีว่าถ้าทรัพย์ที่ฉันเล็งไว้อะมีคนมาแข่งฉันจะทำยังไงดีนะฝนก็เคยเป็นค่ะในการเริ่มลงทุนแรกๆคือพอเรามองแล้วว่าเฮ้ยเราอยากได้ทรัพย์ชิ้นนี้มากอยากได้บ้านหลังนี้มากเลยอะแล้วก็อยากไปประมูลนะแต่กลัวมากเลยกลัวว่าถ้าเราไปประมูลเข้าไปอยู่ในสนามประมูลแล้วมีคนแข่งคือการแข่งขันอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณยังสามารถซื้อทรัพย์ได้ในราคาถูกตามและได้กำไรตามที่คุณต้องการคือคุณจะต้องทำการคำนวณค่ะคำนวณมาก่อนว่าตกลงแล้วในการลงทุนครั้งนี้ของคุณมีต้นทุนอะไรบ้างและคุณต้องการผลตอบแทนหรือกำไรจากมันเท่าไหร่นะคะเพื่อคิดย้อนกลับไปค่ะว่าโอเคถ้าของต้นทุนเท่านี้บาทอยากได้กำไรเท่านี้บาทควรขายกี่บาทควรซื้อของชิ้นนี้มาในราคาไม่เกินเท่าไหร่เมื่อคุณคิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันอยากลงทุนบ้านหลังนี้และฉันอยากได้กำไรเท่านี้ฉันควรซื้อมาในราคาไม่เกินล้านห้าสมมุตินะดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกลัวเลยค่ะเมื่อวันที่คุณไปถึงคุณไปประมูลคุณมีหน้าที่แค่ไม่รู้แหละว่ามันจะเริ่มที่หกแสนหรือเท่าไหร่คุณมีหน้าที่ประมูลไปจนถึงราคาที่อยู่ในใจของคุณว่าถ้ามันไม่เกินล้านห้าฉันสู้แหลกและถ้าเมื่อไหร่มันเกินคุณก็แค่ทำใจยอมรับแล้วปล่อยมันค่ะและหาทรัพย์ใหม่ผมบอกเลยเพราะว่าถ้าคุณดึงดันที่จะเอามาแล้วมันเกินราคาที่คุณคำนวณไว้แล้วมันเหมือนกับว่าคุณจะซื้อมาและคุณชนะในการประมูลแต่คุณจะขาดทุนในการลงทุนอันนี้ฝนไม่แนะนำสรุปนะคะมาประมูลประมูลบังคับคดีทำยังไงดีกลัวคนมาแข่งฝนบอกเลยค่ะว่าใครจะมาแข่งมันไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าเราได้คิดคำนวณมาหรือยังว่าเราจะซื้อมันในราคาไม่เกินที่เท่าไหร่ที่เราจะยังได้กำไรและเราจะยังชนะในเกมการลงทุนครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะใครมาแข่งสู้คุณสู้ไปเลยค่ะจนถึงราคาในใจของคุณและถ้ามันเกินคุณก็แค่ปล่อยมันไปและหาทรัพย์ใหม่ไม่ต้องไปเสียดายค่ะเพราะว่ามันมีเยอะถ้าคุณชอบการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบประมูลกรมบังคับคดีต้องไม่พลาดเพจตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุนนะคะเพราะว่าฝนจะเอาความรู้มาสอนคุณเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกมากมายแต่ถ้าคนนี้คุณอยากลงทุนแล้วอยากมีความรู้ในการลงทุนทรัพย์บังคับคดีฝนมีคู่มือสูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่ายเป็นคู่มือที่ฝนเรียบเรียงมาจากประสบการณ์ตรงนะคะเพื่อทำให้เป็นแผนภาพให้คุณอ่านได้ง่ายๆไม่เพียงเท่านั้นเข้ารายกลุ่มปิดที่เป็นกลุ่มส่วนตัวมีทั้งฝนอาจารย์ตั้มและพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเดียวกันมันแลกเปลี่ยนความรู้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบตลอดเวลาใช้คำว่าตลอดเวลาเลยติดต่อมาได้ที่ LINE at s i T U M F O N นะคะบอกเขาว่าอยากได้คู่มือสูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่ายๆแอดมินจะจัดให้คุณค่ะ